ผลการใช้รูปแบบการนิเทศที่เสริมสร้างสมรรถนะการวิจัยในชั้นเรียนของครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการ ส่งผลให้ครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน
เป้าหมายที่ 4 ของ SDG 4 ก็คือมุ่งเน้นในเรื่องของหลักประกันว่าทุกคนที่มีการศึกษานั้นต้องมีคุณภาพอย่างครอบคลุมและก็เท่าเทียม และก็สนับสนุนให้โอกาส ในการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ อย่างครอบคลุมการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ทั้งเด็กชายเด็กหญิง ในทุกระดับชั้นนะคะ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ไปจนถึงระดับประถมศึกษา และก็มัธยมศึกษานะคะ ซึ่งเป้าประสงค์จริงๆที่เกี่ยวข้องของเราก็จะมีเป้าประสงค์ที่ 4.1 นะคะ จะเป็นเรื่องของ เด็กชายและเด็กหญิงที่ต้องสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา และก็มัธยมศึกษา มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งจริงๆแล้วประสิทธิผลนะคะ ทางการเรียนที่มีประสิทธิผลก็จะต้อง สำเร็จได้ภายในปี 2573 นะคะ เช่นเดียวกับเป้าประสงค์ที่ 4.2 นะคะ ว่าหลักประกันของเด็กชายและเด็กหญิงทุกคนก็ต้องเข้ารับการพัฒนาดูแล การจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาและระดับปฐมวัยที่มีคุณภาพภายในปี 2573 ด้วย นะคะ แล้วก็ให้เด็กเหล่านั้นมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ระดับประถมศึกษานะคะ
ขั้นที่ 3 ครูจัดกิจกรรมให้เด็ก ให้นักเรียนเล่นเกมการศึกษาตามหน่วยการเรียนรู้ คือ 1. เกมสื่อการสอนนะคะ
พบกันในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็เรียนเชิญผู้นำเสนอผลงานทุกท่านพักรับประทานอาหารกลางวันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ผลที่ปรากฏจากการพัฒนาโคุณครูสู่คุณภาพผู้เรียนค่ะทำให้สถานศึกษานะคะได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแกนนำต้นแบบในการส่งเสริมการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เกิดนวัตกรรมสู่ Best Practice นะคะลำดับที่1ค่ะโรงเรียนอำนวยวิทย์ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้รับใบท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะรับมอบค่ะ ท่านดร.กิติภูมิพวงแสวง ค่ะก็มาจากที่ท่านผู้บริหารได้ส่งเสริมและคุณครูได้รับรางวัลในระดับยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะมีทั้งหมด4แห่งด้วยกันค่ะได้มาสะท้อนสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้ส่งเสริมพัฒนาคุณครูแกนนำของโรงเรียนเอกชนในครั้งนี้และปัจจัยที่ท่านพบว่าทำให้สถานศึกษาของท่านประสบความสำเร็จเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูโรงเรียนอื่นๆขอเรียนเชิญท่านดร.ศรีเรือนลิขิตเดชาโรจน์นะคะสถานศึกษาแกนนำต้นแบบได้สะท้อนสิ่งที่ได้สร้างพัฒนาคุณครูแกนนำในครั้งนี้ค่ะผู้รับใบอนุญาตจากโรงเรียนอำนวยวิทย์เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
ซึ่งสำหรับโรงเรียนอำนวยวิทย์นั้นเรามองว่างานวิจัยในชั้นเรียนนั้นเปรียบเสมือนหัวใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าหน้าที่ของครูในปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อน หน้าที่ของครูในปัจจุบันเราไม่ได้มีหน้าที่เพียงให้ความรู้กับนักเรียนเท่านั้นหรือว่าหน้าที่ของนักเรียนจะมีหน้าที่เพียงรับความรู้จากคุณครูเท่านั้นนะคะก็ไม่ใช่แต่ว่าคุณครูในปัจจุบันนั้นจะต้องมีการเรียนรู้ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการทำงานนะคะซึ่งในส่วนนี้โรงเรียนอำนวยวิทย์จึงเห็นความสำคัญในการที่เราได้นำเอาเรื่องของงานวิจัยมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูพัฒนาในเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วก็ที่สำคัญก็เพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนของครูนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะเราก็เห็นว่าปัจจัยที่ทำให้โรงเรียนอำนวยวิทย์นั้นประสบความสำเร็จนะคะเรามองด้วยกันสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารนะคะนั่นก็คือผู้บริหารนั้นจะต้องมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะส่งเสริมให้งานวิจัยในชั้นเรียนนั้นมีบทบาทในการพัฒนาครูนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงเรียนอำนวยวิทย์เองก็ได้พยายามให้กำลังใจคุณครูนะคะเสริมสร้างทั้งในเรื่องของพลังแล้วก็ในเรื่องของความคิดบวกให้คุณครูได้เห็นคุณค่าของการทำงานวิจัยว่าถ้าหากคุณครูได้ทำงานวิจัยเนี่ยคุณครูก็จะสามารถแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าในแต่ละวันที่คุณครูจัดการเรียนการสอนในห้องแน่นอนคุณครูต้องเจอปัญหาและดิฉันก็มีความเชื่อมั่นว่าคนที่มีความเป็นครูเนี่ยก็อยากจะแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชั้นเรียนแล้วก็ตรงนี้ค่ะงานวิจัยก็จะช่วยให้คุณครูสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนได้อย่างจริงจังนะคะนอกจากนั้นเนี่ยงานวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยจะทำให้คุณครูได้มีการทำงานที่เป็นระบบมีการทำงานที่เป็นระเบียบแบบแผนนะคะซึ่งตรงนี้มันก็ใช้ได้จริงในการที่จะแก้ปัญหานะคะในส่วนของตัวของคุณครูเองนะคะเรียนว่า ถ้าหากว่าคุณครูอยากจะประสบความสำเร็จในการทำงานวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยลำดับแรกคุณครูก็จะต้องมีคำถามในการวิจัยที่ชัดเจนว่าคุณครูเข้าห้องเรียนแล้วคุณครูเจอปัญหาอะไรถ้าหากคุณครูรู้ว่านั่นเป็นปัญหาที่คุณครูอยากแก้คุณครูก็จะได้หาทางที่จะแก้ปัญหาโดยการพัฒนาตามระเบียบแบบแผนของงานวิจัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรียนว่าคุณครูเอง อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากหรือมันเป็นเรื่องลำบากไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะอยากให้กำลังใจทั้งคุณผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกโรงเรียนค่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวและมันสามารถที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานของคุณครูได้จริงๆนะคะและสุดท้ายนี้เรียนเชื่อว่าเรียนอาจจะขออนุญาตที่จะเป็นตัวแทนของผู้บริหารทุกท่านนะคะที่จะขอบคุณ ทั้งทางด้านของศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการรองศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมนะคะสช.ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศนะคะแล้วก็รวมทั้งท่านสน.ดร.สาวิตรีนะคะที่ ได้กรุณาสละเวลาให้ความรู้กับพวกเราโรงเรียนเอกชนนะคะซึ่งเรียนเชื่อว่าพวกเราเนี่ยพอพูดถึงงานวิจัยเราก็จะกังวลว่ามันจะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราได้ทางคณะศึกษานิเทศแล้วก็ทางดร.สาวิตรีทำให้เรามีความกระจ่างแจ้งแล้วก็มีความกล้าที่จะลงมือในการทำงานวิจัยนะคะซึ่งนั้นขออนุญาตท่านรองศึกษาธิการจังหวัดให้ทางคณะผู้บริหารและคณะครูได้ปรบมือให้กับทุกท่านที่ได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อครูสามารถเห็น ผลลัพธ์ที่ดีจากการนิเทศและการวิจัยในชั้นเรียน ก็จะนำไปสู่การขยายผลต่อยอดแล้วก็เผยแพร่ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice นะคะที่ยัง ผลให้จังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยมีต้นแบบนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่ได้รับการยอมรับในระดับภาคนะคะ ทั้งในด้านการบริหารจัดการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการนิเทศการศึกษา ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเชิงบูรณาการในพื้นที่ของเราให้ดียิ่งขึ้น ด้วยความร่วมมือของจังหวัดสมุทรปราการ หน่วยงานทางการศึกษา องค์กรภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และทุกภาคส่วน ดิฉันมั่นใจว่าด้วยการสนับสนุนที่เข้มแข็งจากทุกภาคส่วน เราก็จะสามารถสร้างระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ และยั่งยืนในจังหวัดสมุทรปราการ และเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อน SDG 4 ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ในการดำเนินงานในครั้งนี้
ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดสมุทรปราการ เปิดโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ นางสมรัตน์สุคนสลาน ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดโครงการการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยในชั้นเรียนของครูโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดสมุทรปราการ ในโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมปฏิบัติการชั้น 2 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนางเขมิกาอารีญาติผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ ในนามคณะกรรมการการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยในชั้นเรียนของครูโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ยังมีนายชัชรินทร์โยธาทิพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนป้วยหัวในฐานะนายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะครูโรงเรียนเอกชนผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง ยืนยงขุมทองกระจ่าง ทีมข่าวสเปเชียลโฟกัสรายงาน
ค่ะในเรื่องของการเปิดเวทีซิมโพเซียมวันนี้นะคะ ก็คือ แจ้งนะคะประชาสัมพันธ์ให้คุณครูที่สนใจเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการนะคะ มาระยะหนึ่งแล้วก็มีคุณครูเข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งตรงนี้ โรงเรียนเองนะคะที่สนใจนะคะก็สนับสนุนคุณครูได้เข้าร่วมนะคะ ซึ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ เป็นกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยนะคะ ได้อย่าง เกิดประโยชน์นะคะในภาพรวม ของ โรงเรียนนะคะของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ยังมี commentator ก็คือวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะผู้มีความรู้เนี่ยได้เข้ามาแสดงความเห็นให้ข้อเสนอแนะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับคุณครูในการพัฒนาการเรียนการสอนของเด็กในระดับปฐมวัย แล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่น ๆ ที่จะสามารถใช้กระบวนการนี้ไปในเรื่องของการเรียนการสอนการพัฒนาการของเด็กได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นประโยชน์กับโรงเรียนเอกชนนะคะ แล้วก็ยังประโยชน์ในภาพรวมนะคะของทั้งหมดเลยอยู่แล้วค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วผม อยู่ใน สมาคมก็คือผมทำหน้าที่นายกสมาคมการศึกษาเอกชนและประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสมุทรปราการผมก็ต้องสนับสนุนอยู่แล้วครับเรื่องงานวิจัยเนี่ยมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวเด็กนะเกี่ยวกับตัวเด็กหรือกิจกรรมหรือสื่อนวัตกรรมที่เรามาใช้เนี่ยเพื่อการแก้ปัญหาผมก็เลยส่งเสริมให้ดร.สาวิตรีกลุ่มนิเทศของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยกระตุ้นและเปิดช่องทางให้ครูได้ เข้ามาศึกษาเข้ามาอบรมและมาเผยแพร่เพราะฉะนั้น ท่านผู้ปกครองที่อยู่โรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการท่านไม่ต้องห่วงครับโรงเรียนเอกชนเราจะทำให้มีคุณภาพทำให้เกิดคุณภาพนะไม่ว่าจะเป็นสื่อนวัตกรรมหรือผลงานการวิจัยของเด็กระดับปฐมวัยเป็นพัฒนาการของเด็กทั้ง4ด้านเอามาประยุกต์ใช้ให้ทันต่อโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นท่านไว้วางใจได้นะท่านผู้ปกครองโรงเรียนเอกชนเรา ถึงเข้าถึงเชิงวิชาการทุกกระบวนการและก็โดยการสนับสนุนของ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดโดยท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านสมรัตน์ ได้ให้ข้อเสนอแนะหลายๆสิ่งอย่างผมก็เลยก็ต้องกระตุ้นกับโรงเรียนเอกชนทั้งจังหวัดสมุทรปราการครับก็เป็นผลดีครับทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับท่านผู้ปกครองชาวจังหวัดสมุทรปราการที่เลือกโรงเรียนเอกชนให้บุตรหลานของท่านได้ศึกษาครับ
ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการจับมือร่วมกับโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดสมุทรปราการต่อยอดโครงการนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา นางสมรัตน์สุคนสลานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยในชั้นเรียนของครูโรงเรียนเอกชนระดับจังหวัดสมุทรปราการต่อเนื่องเป็นครั้งที่2
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีชัชวาลกิจชอบ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลชลิดา อุปนายกสมาคมการศึกษาเอกชน จังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มา เรียนรู้ดูถึงการทำงานของท่านสน.สาวิตรีจุ้ยทองนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ พาคณะครูนะครับของเรามาทำในเรื่องของงานวิจัยในชั้นเรียน และวันนี้ท่านก็จะ นำพวกเรานะครับนำเสนอผลงานนะครับให้กับท่านคณะกรรมการได้ รับทราบถึงความสามารถของครูโรงเรียนต่างๆของเอกชนเราในจังหวัดสมุทรปราการนะครับว่ามีความสามารถขนาดไหน พัฒนาปรับปรุงในเรื่องของการทำงานของคุณครู เพื่อส่งผลให้เด็กของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาของเรานั้นจะไม่มี การหยุดอยู่กับที่นะครับ เนื่องจากในปีการศึกษาที่ผ่านมา 2566 นะครับ ท่านดร.สาวิตรีจุ้ยทองก็ได้นำคุณครูและผู้บริหารของเราได้ทำในเรื่องของ IFTE ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ และก็จะทำต่อเนื่องไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็หวังว่าจะเป็นโอกาสอันดีของคุณครูโรงเรียนเอกชนของเราในจังหวัดสมุทรปราการได้มีโอกาสทำอย่างนี้ต่อไปอีกเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะสน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเป็นกิจกรรมการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซิมโพเซียมผลงานวิจัยในชั้นเรียนของคุณครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการค่ะอย่างที่ท่านอุปนายกได้นำเรียนเบื้องต้นนะคะเราตั้งใจจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้คุณครูได้พัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐานในการพัฒนานะคะเป้าหมายสำคัญค่ะเรามุ่งไปที่การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนของเราค่ะซึ่งคุณครูเอกชนของเราค่ะ จะก่อเกิดสมรรถนะการวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งถือว่าเป็นฐานในการพัฒนาตนเพื่อพัฒนางานสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะเราประกอบด้วยคุณครูผู้นำเสนอผลงานนะคะ จากโรงเรียนเอกชนของเราค่ะ จะเป็นคุณครูแกนนำนักวิจัยรุ่นใหม่ สู่คุณครูมืออาชีพค่ะ แล้วก็จะนำพาให้ผลสัมฤทธิ์ค่ะ และคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเอกชนจังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะ ก็ก้าวเดินต่อไปอย่างยั่งยืนนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทางทีมงานของศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการเอง รวมถึงคณะทำงานของท่านนายกสมาคมการศึกษาจังหวัดสมุทรปราการค่ะนำโดยท่านนายกชัชรินทร์โยธาทิพย์แล้วก็ท่านอุปนายกทั้งสองท่านได้รวมถึงคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมส่งเสริมขับเคลื่อนการศึกษาอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพนะคะก็จำเป็นต้องใช้หลายองค์ประกอบและส่วนประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาบุคลากรครูนะคะเรียนอยากจะเรียนให้ทราบว่าโรงเรียนเอกชนนั้นเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูเช่นเดียวกับในวันนี้ที่เรามีการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานในเรื่องของการวิจัยในชั้นเรียนซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนากระบวนการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองได้ให้ความมั่นใจได้ว่าถ้าหากว่าท่านส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนในโรงเรียนเอกชนนั้นเรามีการพัฒนาในทุกๆส่วน ไม่แพ้โรงเรียนในสังกัดอื่นใดค่ะ
เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษาสู่แบบอย่างที่ดีและแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศต่อไป ยืนยงขุมทองกระจ่าง ทีมข่าวสเปเชียลโฟกัสรายงาน
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของคุณครูซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะหากคุณครูอยู่ในห้องเรียนคุณครูสามารถที่จะสังเกตได้ว่าในห้องเรียนของเรานั้นมีปัญหาอย่างไรมีคำถามอะไรที่เราอยากจะแก้ไขนะคะและคุณครูก็ดำเนินการตรงนี้เนี่ยเรียนเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยคุณครูสามารถทำได้ค่ะก็ขอให้กำลังใจกับคุณครูทุกท่านนะคะคุณครูที่ทำอยู่แล้วก็ขอให้ดำเนิน ในเรื่องของการวิจัยต่อไปคุณครูที่ยังไม่ได้ทำก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะคะไม่ใช่เรื่องยากจริงๆค่ะ
แชร์กันช่วยๆกันนะคะ เดี๋ยวน้องๆจะน้อยใจ <laughs> ช่วยกันดูแลนะคะ ก็ขอฝากนะคะ ทีมงานศึกษานิเทศเอาไว้